นี้ช่อง Big Mother เล็กหรือช่องแม่ใหญ่เล็กนะคะ มาพบปะกับเพื่อนๆในตอนเที่ยงของวันจันทร์นะคะเพื่อนๆขำตัวเองเนาะเพื่อนๆเนาะไม่เคยดูตัวเองเลย เวลามาไลฟ์สด เวลามาพบปะกับเพื่อนๆนะคะในหน้า เฟซของคุณแบบนี้เราอยู่ใน จุดสนใจอยู่ในจุดของสาธารณะเนาะเพื่อนๆแล้วก็เราจะต้อง ทำให้ดี ถึงกล้าที่จะออกมาขนาดนี้นะคะเพื่อนๆเนาะนะคะแล้วทีนี้ ก็ เอ ไอ เนาะ วันเมื่อวานมีโอกาสได้นั่งชมคลิปตัวเองเพราะนี้ช่อง Big Mother เล็กหรือช่องแม่ใหญ่เล็กนะคะมาพบปะกับเพื่อนๆในตอนเที่ยงของวันจันทร์นะคะเพื่อนๆขำตัวเองเนาะเพื่อนๆเนาะไม่เคยดูตัวเองเลย เวลามาไลฟ์สด เวลามาพบปะกับเพื่อนๆนะคะในหน้า เฟซของคุณนะคะคนใกล้ตัวแม่เล็กนี่แหละนะคะก็ถามมาว่า โอ้ยทำไมพูดเก่งจังเลยแต่ก่อนไม่ค่อยพูดนะคะ พูดเก่งขนาดนี้ไปเป็นดี ถึงกล้าที่จะออกมาขนาดนี้นะคะเพื่อนๆเนาะนะคะแล้วทีนี้อ่า ก็ จุดไหนนะคะที่ เวลาออกไปแล้วเพื่อนๆมันงามไหมมันน่าดูไหมนะนี้ช่อง Big Mother เล็กหรือช่องแม่ใหญ่เล็กนะคะมาพบปะกับเพื่อนๆในตอนเที่ยงของวันจันทร์นะคะเพื่อนๆถึงกล้าที่จะออกมาขนาดนี้นะคะเพื่อนๆเนาะนะคะแล้วทีนี้อ่า ก็เอามานะคะ ไปสมัครเป็นดีเจกันไหมพวกเรานะคะ <laughs> เป็นการหยอกหยอกทักทายนะคะแม่เล็กยิ่งแล้วคนที่เห็นเรานะคะไม่ใช่แต่คนในกลุ่มครีเอเตอร์ด้วย ได้อะไรทานกันเนาะนะคะแม่เล็กจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิตในการทำงานเนาะแม่เล็กก็ค่ะดีเจดีไหมนะคะแม่เล็กก็อุ๊ยเขาชมหรือเขาว่าเราเนาะนะคะก็นั่งคิดอยู่เด้นะคะเพื่อนๆเป็นไหมนะคะเวลาคนทักเรามาแบบนี้นะคะว่าได้ยืม เครื่องของเพื่อนมานะคะเพื่อนเปิดให้ดูว่างั้นเถอะนะคะแล้วก็นั่งดูนะคะ ค่ะเมื่อวานเขินเขินดูตัวเองเนาะ ก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะเพื่อนๆ ได้อะไรทานกันเนาะนะคะแม่เล็กจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิตในการทำงานเนาะแม่เล็กก็บางครั้งก็นั่งนึกอายอยู่เด้เพื่อนๆอายโอ้เราทำอะไรกันเนาะนี่นะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆนะคะเป็น คนสนิทกันแซวแบบนี้เราอยู่ใน จุดสนใจอยู่ในจุดของสาธารณะเนาะเพื่อนๆแล้วก็เราจะต้อง ทำให้ดีนั่งขำตัวเองเพื่อนๆแล้วก็โอ๊ยเราออกมาแบบนี้ทุกคนก็เห็นเราหมดสินะคะเพื่อนๆเก่าๆของเรานะคะที่เคยเพื่อนจะคิดว่ายังไงนะคะแม่เล็กก็โอ๊ย เขาชมหรือเขาว่าเรานะคะก็มานั่งโอ้เราทำงานแบบนี้เราเปิดหน้าว่าได้ยืม เครื่องของเพื่อนมานะคะเพื่อนเปิดให้ดูว่างั้นเถอะนะคะแล้วก็นั่งดูนะคะ ได้อะไรทานกันเนาะนะคะแม่เล็กจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิตในการทำงานเนาะแม่เล็กก็รู้จักกันนะคะในการส่วนตัว ก็คงเห็นเรานะคะก็คงงงว่าเราทำอะไรกันเนาะนะคะแม่เล็กก็โอ๊ยตายแล้วทำไมเราอะค่ะคนใกล้ตัวแม่เล็กนี่แหละนะคะก็ถามมาว่า โอ๊ยทำไมพูดเก่งจังเลยแต่ก่อนไม่ค่อยพูดนะคะ พูดเก่งขนาดนี้ไปเป็นเดียวมานะคะ ไปสมัครเป็นดีเจกันไหมพวกเรานะคะ <laughs> เป็นการหยอกหยอกทักทายนะคะแม่เล็กยิ่ง นั่งขำตัวเองเพื่อนๆแล้วก็โอ๊ยเราออกมาแบบนี้ทุกคนก็เห็นเราหมดสินะคะเพื่อนๆเก่าๆของเรานะคะที่เคย ได้อะไรทานกันเนาะนะคะแม่เล็กจะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิตในการทำงานเนาะแม่เล็กก็ค่ะแล้วคนที่เห็นเรานะคะไม่ใช่แต่คนในกลุ่มครีเอเตอร์ด้วย เอ ไอ เนาะ วันเมื่อวานมีโอกาสได้นั่งชมคลิปตัวเองเพราะว่า อืมถึงกล้าที่จะออกมาขนาดนี้นะคะเพื่อนๆเนาะนะคะแล้วทีนี้อ่า ก็รู้จักกันนะคะในการส่วนตัว ก็คงเห็นเรานะคะก็คงงงว่าเราทำอะไรกันเนาะนะคะแม่เล็กก็โอ๊ยตายแล้วทำไมเราอ่ะ อืมถึงกล้าที่จะออกมาขนาดนี้นะคะเพื่อนๆเนาะนะคะแล้วทีนี้อ่า ก็แบบนี้เราอยู่ใน จุดสนใจอยู่ในจุดของสาธารณะเนาะเพื่อนๆแล้วก็เราจะต้องอ่าอ่า ทำให้ดีค่ะเมื่อวานเขินเขินดูตัวเองเนาะ ก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ พยายามที่จะดู ว่าเอ๊ะเรามีค่ะคนใกล้ตัวแม่เล็กนี่แหละนะคะก็ถามมาว่า โอ๊ยทำไมพูดเก่งจังเลยแต่ก่อนไม่ค่อยพูดนะคะ พูดเก่งขนาดนี้ไปเป็นดี อืมถึงกล้าที่จะออกมาขนาดนี้นะคะเพื่อนๆเนาะนะคะแล้วทีนี้อ่า ก็รู้จักกันนะคะในการส่วนตัว ก็คงเห็นเรานะคะก็คงงงว่าเราทำอะไรกันเนาะนะคะแม่เล็กก็โอ๊ยตายแล้วทำไมเราอ่านนะคะ แล้วก็พยายามที่จะดู ว่าเอ๊ะเรามีนี้ช่องบิ๊กมาเธอเล็กหรือช่องแม่ใหญ่เล็กนะคะมาพบปะกับเพื่อนๆในตอนเที่ยงของวันจันทร์นะคะเพื่อนๆรู้จักกันนะคะในการส่วนตัว ก็คงเห็นเรานะคะก็คงงงว่าเราทำอะไรกันเนาะนะคะแม่เล็กก็โอ๊ยตายแล้วทำไมเรา จุดไหนนะคะที่ เวลาออกไปแล้วเพื่อนๆมันงามไหมมันน่าดูไหมนะกัน กลุ่มเพื่อนๆนะคะที่เป็นเพื่อนกันแต่ก่อนก็เห็นเราด้วยนะคะเมื่อวานแม่เล็กก็นั่งคิดแล้วก็ขำตัวเองเนาะบางครั้งก็นั่งนึกอายอยู่เด้เพื่อนๆอายโอ้เราทำอะไรกันเนาะนี่นะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆนะคะเป็น คนสนิทกันแซวว่าได้ยืม เครื่องของเพื่อนมานะคะเพื่อนเปิดให้ดูว่างั้นเถอะนะคะแล้วก็นั่งดูนะคะ ดีเจดีไหมนะคะแม่เล็กก็อุ๊ยเขาชมหรือเขาว่าเราเนาะนะคะก็นั่งคิดอยู่เด้นะคะเพื่อนๆเป็นไหมนะคะเวลาคนทักเรามาแบบนี้นะคะ เอ ไอ เนาะวันเมื่อวานมีโอกาสได้นั่งชมคลิปตัวเองเพราะค่ะเมื่อวานเขินเขินดูตัวเองเนาะ ก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ พยายามที่จะดู ว่าเอ๊ะเรามีนี้ช่องบิ๊กมาเธอเล็กหรือช่องแม่ใหญ่เล็กนะคะมาพบปะกับเพื่อนๆในตอนเที่ยงของวันจันทร์นะคะเพื่อนๆรู้จักกันนะคะในการส่วนตัว ก็คงเห็นเรานะคะก็คงงงว่าเราทำอะไรกันเนาะนะคะแม่เล็กก็โอ๊ยตายแล้วทำไมเราอ่ะนั่งขำตัวเองเพื่อนๆแล้วก็โอ๊ยเราออกมาแบบนี้ทุกคนก็เห็นเราหมดสินะคะเพื่อนๆเก่าๆของเรานะคะที่เคย เอ ไอ เนาะวันเมื่อวานมีโอกาสได้นั่งชมคลิปตัวเองเพราะเรามานะคะ ไปสมัครเป็นดีเจกันไหมพวกเรานะคะ <laughs> เป็นการหยอกๆทักทายนะคะแม่เล็กยิ่งมาเจอกับคำถามของอ่า คนใกล้ตัวนี่แหละนะคะ แล้วก็ พยายามที่จะดู ว่าเอ๊ะเรามีค่ะก็มาดูสำรวจตัวเองนะคะการที่เราได้ชมคลิปตัวเองนะคะมันทำให้เราได้สำรวจตัวเองเพื่อนๆเป็นเหมือนแม่เล็กไหมนะรู้จักกันนะคะในการส่วนตัว ก็คงเห็นเรานะคะก็คงงงว่าเราทำอะไรกันเนาะนะคะแม่เล็กก็โอ๊ยตายแล้วทำไมเราอ่ะนั่งขำตัวเองเพื่อนๆแล้วก็โอ๊ยเราออกมาแบบนี้ทุกคนก็เห็นเราหมดสินะคะเพื่อนๆเก่าๆของเรานะคะที่เคยเรามานะคะ ไปสมัครเป็นดีเจกันไหมพวกเรานะคะ เป็นการหยอกหยอกทักทายนะคะแม่เล็กยิ่งมาเจอกับคำถามของอ่า คนใกล้ตัวนี่แหละ จุดไหนนะคะที่ เวลาออกไปแล้วเพื่อนๆมันงามไหมมันน่าดูไหมนะแล้วคนที่เห็นเรานะคะไม่ใช่แต่คนในกลุ่ม creator ด้วยแล้วคนที่เห็นเรานะคะไม่ใช่แต่คนในกลุ่ม creator ด้วย ถึงกล้าที่จะออกมาขนาดนี้นะคะเพื่อนๆเนาะนะคะ